ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ 22 พฤศจิกายนนะครับ พอดีมาลงเกี่ยวอยู่ทุ่งนะครับ ถัดกันไปนี่ ขึ้นมานอนเฝ้ารถนะครับ พอดี <coughs> เช้านี้นะครับ ก็มีปัญหา ใบมีดหักครับ ราวใบมีดหัก อันนี้ก็คือตัวที่มันหักนะครับ ตัวที่มันหัก ตัวนี้เลยนะครับ บ่ฮู้ว่าของยี่ห้ออิหยังนะครับ นี่นะครับ ดูกันเอานะครับ ผมไม่ออกชื่อนะครับ สีส้มๆ นี่ละ บ่ถึง 50 ไร่นะครับ บ่ถึง 50 ไร่ เนี่ยจะหักตรงนี้นะครับ จะหักตรงนี้ หักซื่อกันกับแขนจับตัวนี้นะครับ ที่ต้องได้ทำคลิปมื้อนี้ก็เพราะว่า เป็น ก็คือว่านะครับ หนึ่ง ใช้งานบ่ถึง 50 ไร่นะครับ เนี่ย ฟันยังใหม่ๆ อยู่เลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาสองอันแล้วนะครับ เปลี่ยนมาสองอันแล้ว เฉพาะตัวนี้นะครับ ตัวติดมากับรถนะก็มันหักคือกันนะครับ หักคือกัน บาดนี้ก็ไปซื้อยี่ห้อนี้ละนะครับ มาเปลี่ยนสองตัวแล้ว เฉพาะยี่ห้อนี้นะครับ ตัวนี้นั่นใส่เกี่ยวน่ะบ่ถึง 50 ไร่นะครับ ตัวนี้หักหม่องตัวแขนจับสีส้มๆ ที่ผมว่านะครับ หม่องปลายแขนจับ ราคา 1,400 นะครับ อันนี้ราคา 1,400 ตัวนี้นะครับ ก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง บ่ได้ชน บ่ได้หยังนะครับ แต่ว่าผมสันนิษฐานว่ามันอาจจะเป็นเพราะราวใบมีด คุณภาพของเหล็กมันไม่ได้เหนียวหรือเปล่านะครับ มันเปราะนะครับ เนี่ยมันก็เลยหักนะครับ บ่ได้ชน บ่ได้หยังนะครับ บ่ได้ตำตอตำหยัง เกี่ยวอยู่ดีๆ หักครับ อันนี้ใส่รถยันม่าร์นะครับ ใส่รถยันม่าร์ 70 กระสอบนะครับ แปลงอุ้มนะครับ เบิดสองตัวนะครับ ใส่ยี่ห้อนี้สองตัวแล้วนะครับ มื้อเช้าไปซื้อ เลยไปซื้อฟาร์มเทคมาใส่นะครับ ราคา 1,900 นะครับ ราคา 1,900 ฟาร์มเทค ตัวนี้ 1,400 นะครับ กะกำลังเกี่ยวอยู่นะครับ วิดปลาลงไปนี่ เสียงบีดอยู่นี่นะครับ ผมมานอนเฝ้ารถปิกอัพนะครับ หมดใบมีดใหม่ไปสองตัวที่หักนะครับ แล้วก็ตัวที่สามก็กำลังเกี่ยวอยู่นะครับ รวมทั้งตัวติดรถมานะครับ ทีแรก ตอนนี้ใส่ใบมีดสี่อันนะครับ ตอนนี้ใส่ใบมีดอยู่สี่อัน มื้อก่อนนี่กะ เกียร์แตกนะครับ เกียร์แตกแล้วไปตีกับเสื่อนะครับ ฝาเสื่อ ก็หมดไปเกือบ 30,000 โอ้ ปีนี้ซ่อมเยอะนะครับ ปีนี้ซ่อมเยอะ นึกว่าจะบ่ได้เฮ็ดอิหยังหลายนะครับ อันนี้ก็เกี่ยวแล้วไปเมื่อคืนนะครับ เกี่ยวแล้วไปเมื่อคืน ประมาณสักทุ่มหนึ่งนะครับ บ้านนาท่งติดกันนี่ มันลงบ่ได้ มันมีข้าวล้มนะครับ บ่เกี่ยวกลางคืนนะครับ ก็เลยได้เสียเวลาช่วงยามมื้อคืนนะครับ จากทุ่มหนึ่งไปหา 4 ทุ่มซื่อๆ นะครับ มาต่อให้เพิ่นยามมื้อเช้านะครับ มาต่อให้เพิ่นยามมื้อเช้า ก็เสียเวลาช่วงกลางคืนไป แทนที่สิได้งานไปจัก 3-4 ชั่วโมงนะครับ เป็นนาโคกนะครับ ทางนี้นะครับ ต้นไม้หลายนะครับ อากาศดี กะบ่มีหยังหลายนะครับ คลิปนี้นะครับ พอดีผมมานอนอยู่อู่เล่นถ่านะครับ คิดพ้อว่ามีใบมีดหักอยู่ในรถนะครับ ก็เลยทำคลิปนะครับ ว่านะครับ ปีนี้นะครับ ยันม่าร์ AW70 ใช้ใบมีดหมดไปสามอันแล้วนะครับ อันที่สี่ติดรถอยู่ตอนนี้นะครับ ของฟาร์มเทคนะครับ แต่ว่าของยี่ห้อสีส้มเมื่อกี้นะครับ ราวใบมีดสีส้มเมื่อกี้ สองอันนะครับ บ่ทันถึง 100 ไร่นะครับ หักสองอันนะครับ สันนิษฐานนะครับว่าคุณภาพเหล็กนะครับ ของราวใบมีดอาจจะเปราะนะครับ ไม่มีความเหนียวนะครับ หรือว่าความเหนียวมันน้อยนะครับ เวลามันดิ้นมันชักนะครับ ซ้ายขวานะครับ มีการกระแทกหัวจรวดเนี่ยนะครับ อาจเฮ็ดให้ราวใบมีดหักได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เกษตรกรนะครับ เถ้าแก่รถเกี่ยวเล็กนะครับ ถ้าจะใช้แบรนด์นี้นะครับ ให้พิจารณาดีๆนะครับ พิจารณาดีๆ แต่ว่าก็เอาง่ายๆ คือว่าคุณภาพก็อาจจะอยู่กับราคานั่นแหละนะครับ ถ้าราคาถูกหลายคุณภาพก็อาจจะบ่ค่อยหลายนะครับ คุณภาพของสินค้านะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปมาแชร์นะครับ มาแชร์ประสบการณ์นะครับ เพราะว่าสีส้มตัวเนี้ยผมหมดไปสองใบแล้วนะครับ ไม่ถึง 100 ไร่นะครับ ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ คลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ